สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็รับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ ตามรายการที่ผมทำคลิปนะครับ เดี๋ยว <coughs> คลิปนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ แกะให้ดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาอีกแล้วนะครับ ซื้อเข้าทุกวันนะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับ มีเหรียญแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันเพลินๆทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คลิปนี้ ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้าช่วงไหนเหรียญเข้าน้อยนะครับ ไม่มีเหรียญผมก็ ต้องหาซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงไหนเหรียญเข้าน้อยนะครับ คือผมจะดูในกลุ่มซื้อขายอยู่ตลอดนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรที่ลงขายแล้วก็ <coughs> ราคาพอที่จะซื้อมาซื้อมาขายได้นะครับ อันนี้ก็คือ พี่เขาเป็นแม่ค้านะครับแม่ค้าผู้หญิงนะครับ ก็เป็นพี่นะครับ ก็เคยซื้อขายกับผมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้พี่เขาก็เคยซื้อเหรียญจากผม สองสาม ครั้งนะครับ แล้วมาวันนี้นี่ ผมมาซื้อเหรียญจากพี่เขานะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นเหรียญอะไร นี่นะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเหรียญสองบาทสีเงิน ปีพศอะไรนะครับ ก็ไม่ไม่น่าจะ พลิกล็อกหรือว่าคิดผิดนะครับ เพราะว่าเหรียญสองบาทสีเงินผมก็ซื้ออยู่ปีพศเดียวนะครับ อ่า นี่นะครับ <coughs> สองบาทสีเงินนะครับ อันนี้แพ็คถุงกลมนะครับ เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อ่า อาจจะติดอันนี้สักหน่อยเดี๋ยว ไม่รู้แกะว่าแล้วแล้วถุงจะขาดหรือเปล่านะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะครับ <coughs> แต่ว่าไม่ได้ตัดถุงนะครับ เพราะว่า เวลาผมขายผมก็ขายยกถุงนะครับ สองบาทสีเงิน ปีพศสองห้าห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ <coughs> สองห้าห้าศูนย์ถุงเหมือนกับน่าจะเก็บไว้นานแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะเก็บไว้นานแล้วนะครับ ในถุงนี้ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับในถุงยังมีแบบคราบเมจิกอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือซื้อมาจาก จากพี่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ เดี๋ยวขอจัดพื้นที่นิดนึงนะครับ <coughs> ยังไม่ได้แจ้งช่องทางติดต่อให้เพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ เพื่อนๆ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สำหรับท่านที่ดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมอยากให้ลองมาดูคลิปใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีคลิปคลิปหนึ่งของผมมาที่ว่า เป็นคลิปที่คนดูเยอะที่สุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนดูกี่แสนวิวนะครับ แล้วก็คนจะไปคอมเมนต์ คลิปนั้นกันเยอะนะครับ ซึ่งคลิปนั้นเป็นคลิปเก่านะครับ ไม่ได้อัปเดต คลิปนั้นจะมีช่องทางติดต่อแค่รายเดียวนะครับ ก็คืออยากให้ดูคลิปใหม่ๆที่ผม ทำคลิปนะครับ มันจะอัปเดตราคากว่านะครับ มีอยู่คลิปหนึ่งอะนะครับ คนดูหลายแสนเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคลิปรวมนะครับ รวมเหรียญที่ผมรับซื้อ นี่คือปีห้าสิบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ ส่วนใหญ่อะจะจะไม่ได้มาเป็นถุงนะครับ ที่ที่ส่งมาขายก็จะเป็นเป็นเศษเศษเหรียญสองเหรียญก็ยังไม่ได้ส่งมานะครับ ถ้าส่งมาก็จะมีแบบ สามสิบสี่สิบ เหรียญแบบนั้นก็รับซื้อนะครับ ราคารับซื้อผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละหกบาทนะครับ รับซื้อเหรียญละหกบาทนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไปเก็บนะครับ ก็ไปรับชมได้นะครับ ผม ขาย ที่ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ หลายๆท่านสงสัยเอ๊ะทำไม ไม่ขายช่องนี้เลยนะครับ เพราะว่า สมาชิก เอฟ ซี มีสองส่วนนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดความน่าเบื่อสำหรับท่านที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับ เหมือนบางท่านมาดูคลิปเพื่อที่อยากจะศึกษาเรื่องเหรียญแล้วก็อยากจะส่งเหรียญมาขายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่อยากจะส่งเหรียญมาขาย ถ้าผมมานั่งขายเหรียญช่องนี้เดี๋ยวจะเกิดยังไงอะสับสนนะครับ ว่าช่องนี้มันซื้อหรือมันขายกันแน่นะครับ ผมก็เลยทำช่องหลัก Saranrom Coin Channel นะครับ เป็นช่องที่รับซื้อสำหรับท่านที่ต้องการจะส่งเหรียญมาขายนะครับ ก็ดูคลิปช่องนี้ก็ได้ แล้วก็ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญจากผม ก็ไปติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องนั้นผมขายอย่างเดียว ไม่รับซื้อ มีสองช่องนะครับ ช่องนี้รับซื้ออีกช่องหนึ่งคือขายอย่างเดียวนะครับ จะได้เกิดยังไงไม่สับสน แล้วก็ หลายๆท่านจะได้ไม่เบื่อนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะส่งเหรียญมาขายนะครับ ก็คือแยกเป็นสองส่วนดีกว่าให้มันชัดเจนนะครับ เดี๋ยว บางคนไม่เข้าใจเอ๊ะมันจะยุ่งยากทำเป็นสองช่องทำไม นะครับ เพราะว่าถ้าทำทั้งซื้อทั้งขายในช่องเดียวอ่ะมันจะสับสนกว่านี้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็เหรียญสองบาทนะครับ แบบนี้ซื้อซื้อเข้านะครับ เหรียญละหกบาทนะครับ เหรียญละหกบาทเก็บไว้เยอะๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยส่งมาขายนี่นะครับ ถุงมันเก่านะครับ แต่ว่าสภาพเหรียญยังดีอยู่ อันนี้คือผมก็ขายยกถุงนะครับ ผมขายยกถุง ผมขายออกถุงละแปดร้อยบาทนะครับ เนี่ยที่ผมขายอยู่ ขายแบบนี้มานานแล้วนะครับ เนี่ยได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นนะครับ ผมซื้อมาขายไปนะครับ ชุดนี้สั่งซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ราคาไม่สูง ราคาพอที่จะมาขายได้นะครับ ก็เลยสั่งซื้อมาให้กับ เอฟ ซี นักสะสมก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ซื้อจริงนะครับ ถึงถึงไม่มีเหรียญมาขาย ส่งมาขาย <coughs> ยังไงผมก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มาทำคลิปหลอกให้ดูเอายอดวิวแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับท่านที่ติดตามกันมานานก็จะรู้นะครับว่า ช่องผมเป็นยังไงนะครับ หลายๆท่านก็ส่งมาขายนะครับ แล้วก็ <coughs> ส่งมาขาย ส่งมาขายหลายครั้งแล้วนะครับ หลายท่านนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ให้ดูเหรียญสองบาทนะครับ เดี๋ยวดูให้ชัดๆนะครับ สีเงินรับซื้อแต่ปี ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ ใครมีก็คือส่งมาได้เลยนะครับ ส่งรายการมาทางไลน์ก่อนนะครับว่า <coughs> มีกี่เหรียญเท่าไหร่ตกลงราคากันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยส่งมานะครับ ก็คือซื้อขายง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่ยาวมากนะครับ กับเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ เดี๋ยว ไปขายเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปขายขายเลยนะครับ ขายเร็วนะครับ ซื้อมาขายไปเร็วๆนะครับ แล้วก็จะได้ซื้อเข้ามาอีก ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับทำแบบเร็วๆนะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้าใครมีก็รับซื้อไม่อั้นนะครับ ลองทักทายกันมา ไลน์ ไอ ดี ที่ผมแจ้งไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อน สวัสดีครับ